นักตกปลาและเพื่อนร่วมสายน้ำคู่ปรับ แน่นอนว่าในแหล่งน้ำธรรมชาติ วิถีการหาปลาหาอยู่หากินก็จะแตกต่างกันไปตามความถนัดแต่จุดหมายปลายทางกลับเหมือนกันนั่นก็คือปลาที่จะนำไปต่อยอดต่างๆไม่ว่าจะขายหรือกินซึ่งหลายครั้งการผิดใจไม่เข้าใจกันบ้างโดยเรามักพบเจอเพื่อนร่วมสายน้ำเหล่านี้ซึ่งมีทั้งมิตรและพร้อมบวกเสมอจะมีใครบ้างไปชมกันครับ 1. นักตกปลาหวงที่กลุ่มคนที่พบเจอได้บ่อยๆตามหมายตกปลาก็คือนักตกปลาด้วยกันเองนี่แหละสิ่งที่มักเป็นปัญหาและเกิดขึ้นบ่อยๆก็คือการหวงหมายกักหมายไม่อยากให้ใครมาร่วมตกด้วยเจอนักตกปลาดีๆที่เข้าใจร่วมแบ่งปันแชร์พื้นที่ให้ก็ดีไปแต่เจอนักตกปลาที่หวงที่แม้ตกห่างไป 10-20 เมตรก็ยังไม่พอใจก็มีด้วยเหตุนี้จึงมีข่าวคราวนักตกปลาทะเลาะกันบ่อยครั้ง 2. คนดักอวนโดยส่วนมากนักตกปลากับชาวประมงที่ดักอวนก็ต่างมีทำเลในการตกหรือวางอวนคนละจุดอยู่แล้วหากนักตกปลามองเห็นทุ่นหรือเสาอวนก็มักจะไม่เวียงเหยื่อเข้าไปจุดนั้นนอกจากนักตกปลาที่นิสัยแย่ในทางกลับกันหากนักตกปลาตีเหยื่อตกปลาอยู่ก่อนแล้วคนดักอวนส่วนใหญ่ก็จะไม่มาวางอวนตรงจุดที่นักตกปลาตกเช่นกันนอกจากแค่บางคนที่ยังมึนลอยอวนแบบไม่สนใจใดๆซึ่งก็เป็นเฉพาะบุคคลเท่านั้น 3. คนทอดแห คนทอดแหหาปลาโดยมากหากนักตกปลาเห็นว่ามีคนทอดแหอยู่ก็มักจะไม่เข้าไปตกอยู่แล้วเพราะโอกาสได้ตัวแทบไม่มีเพราะปลาหนีตกใจไปหมดแล้วแต่หากนักตกปลาตกอยู่แล้วมีคนมาทอดแหบริเวณที่เราตกอยู่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำในทางกลับกันหากคนทอดแหหาปลาอยู่แล้วนักตกปลายังเข้าไปตกไปตีเหยื่อก็น่าเกลียดไม่ต่างกัน 4. คนยิงปลา คนยิงปลาหรือพลซุ่มยิงไม่ว่าจะด้วยหน้าไม้หรือหนังสติ๊กก็เป็นเพื่อนร่วมสายน้ำที่พบเจอบ่อยและบางครั้งนักตกปลาเองก็ลืมสังเกตเพราะหลายๆ ครั้งที่พลซุ่มยิงเหล่านี้อยู่บนต้นไม้เหนือหัวเรานั่นเองส่วนมากความไม่เข้าใจที่เกิดขึ้นก็มาจากการมองไม่เห็นกันเองนี่แหละเพราะต่างคนก็มีทำเลทองแตกต่างกันไป 5. คนดำยิงปลา คนดำยิงปลาอาจจะไม่ได้เจอบ่อยนักแต่ก็มีโอกาสพบเจอโดยกลุ่มคนดำยิงปลานั้นแทบไม่ค่อยมีปัญหากับใครเพราะจุดที่ดำมักเป็นจุดที่นักตกปลาไม่นิยมเช่นตามใต้พืชน้ำสวะใต้น้ำต่อไม้โขดหินใต้กระชังเป็นต้น 6. คนเล่นน้ำคนเล่นน้ำโดยมากก็จะเป็นเด็กซะส่วนมากหากนักตกปลาเห็นมีคนเล่นอยู่แล้วก็คงไม่เข้าไปตกเพราะโอกาสได้ปลาแทบไม่มีส่วนมากก็จะมีปัญหาตอนที่ตกอยู่แล้วเด็กๆมากระโดดเล่นน้ำใกล้ตรงที่เราตกหรือหากมึนๆก็จะโดดตรงที่เราตกก็มีเช่นกัน 7. คนมโนเลี้ยงปลาสาธารณะ นักตกปลาอาจเคยพบเจอกับมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าที่มาโวยวายว่าเราว่ามาตกปลาที่เขาเลี้ยงไว้ทั้งที่เป็นแหล่งน้ำสาธารณะไร้การปิดกั้นใดๆถือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งและพบเจอได้ตลอดเวลา 8. คนงมหอยคนงมหอยส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับนักตกปลาเท่าไหร่เพราะส่วนมากนั้นมักงมในบริเวณน้ำตื้นนอกเสียจากเจอบางคนที่ไม่ได้ต้องการมิตรภาพกลับพากันงมเข้ามาในบริเวณที่กำลังตกปลาหรือบางคนนั้นมุดลอดสายไปเลยก็มีทั้งที่สามารถเดินขึ้นมาไปยังจุดหมายที่ต้องการได้ง่ายกว่า 9. คนเล่นเรือเจ็ตสกีหากกำลังตกปลาอยู่เพลินๆและมีกลุ่มเรือเร็วหรือเจ็ตสกีมาขับวนเวียนในจุดที่เราตกบอกได้เลยว่าแห้วมาเยือนแน่นอนหากเพียงขับผ่านไปก็ไม่มีปัญหาอะไรมากแต่ถ้าขับวนอยู่จุดเดิมด้วยสิมันแย่มาก 10. คนช็อตปลาเป็นกลุ่มที่เรามักพบเจอตามหมายลับตาคนถ้าเจอกลุ่มคนเหล่านี้ตรงจุดไหนก็ไม่ต้องฝืนตกให้เสียเวลาไม่มีปลาแน่นอนและการช็อตปลาก็ถือเป็นการหาปลาที่ผิดกฎหมายอีกด้วยพบเจอก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยครับเหล่านี้ก็เป็นเพื่อนๆร่วมสายน้ำที่เรามักพบเจอกันทักทายกันและอาจมีกระทบกระทั่งกันบ้างซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละกลุ่มคนที่พบเจอนั้นก็มีทั้งเป็นมิตรและไม่เป็นมิตรรวมไปถึงนักตกปลาเองด้วยที่มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปดังนั้นถ้าเราอยากได้ไมตรีที่ดีก็หยิบยื่นไมตรีที่ดีให้ไปก่อนใครมาก่อนก็ตกก่อนมาหลังก็หาจุดตกหรือขยับไปจุดใหม่ถือเป็นมารยาทเบื้องต้นที่ควรมีเพื่อความสุขในการตกปลาของเราเองก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอมและอุปกรณ์ตกปลาต่างๆทั้งปลีกและส่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับสวัสดีครับ